ดราก้อนบอลM ตอนที่ 39 กับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ DragonballM ทั้งหลายนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่1นะฮะจนถึงตอนที่ 38 ก็สามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับเพราะว่าผมแปะลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูได้แบบเต็มๆจัดหนักอย่างแน่นอนและความเดิมตอนที่แล้วนะครับซุนบลานะครับเกิดความบ้าคลั่งเธอจัดการนะครับโจมตีทุกคนที่ขวางหน้าและดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนนะครับในจักรวาล multiverse พยายามที่จะต่อต้านนะครับซุนบลาให้ได้งั้นเดี๋ยวเรานะฮะมารับชมกันดีกว่าว่านะครับพวกเขาจะสามารถต้านทานซุนบลานะครับร่างมาจินได้หรือไม่หรือจะมีใครนะครับสูญเสียนะฮะตามชื่อเรื่องที่ผมได้พูดไปบ้างหรือเปล่าหลังจากที่ตอนนี้ทุกคนกำลังรวมใจกันในการปะทะกับซุนบลามาจินนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ซุนบลามาจินจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วล่ะครับเมื่อเธอนะครับไม่น่าจะปกป้องเจ้าบาบิดี้ได้อีกต่อไปแล้วแต่ทันใดนั้นเองซุนบลานะครับได้ใช้พลังในการกาง barrier มาปกป้องบาบิดี้กับตนเองไว้บาบิดี้ก็งงเลยแหละครับว่าซุนบลาเนี่ยทำอะไรของเธอแต่ทันใดนั้นเองซุนบลานะครับได้หายตัวไปพร้อมกับบาเรียนะครับเล่นเอาทุกคนที่กำลังต่อสู้กับซุนบลาอยู่ถึงกับงงเลยแหละครับว่าซุนบลาเนี่ยทำอะไรอยู่อะไรกันเธอหนีไปแล้วเหรอแต่ดูเหมือนว่าพิโกโลนะครับเขาจะไม่ได้คิดแบบนั้นด้วยละสิดูเหมือนว่าบลามาจินเธอจะรู้ดีว่าเธอไม่สามารถปกป้องบาบิดี้ได้ดูเหมือนว่าเธอจะพาเจ้าบาบิดี้เนี่ยไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งไม่ต้องไปตามหาให้เหนื่อยหรอกเดี๋ยวเธอก็กลับมาเองอย่างนั้นเหรอคะถ้าอย่างนั้นเรารีบมาวางแผนกันดีกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันหลายคนพวกคุณพอจะรู้แผนอะไรดีๆบ้างไหมล่ะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนนะครับจะทำหน้างงนะครับและทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ด้วยโกฮังที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับจึงทำการอธิบาย คือว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยไม่ค่อยถนัดแบบรุมนะฮะเราถนัดแบบ1ต่อ1มากกว่าพิโกโลนะครับจึงช่วยพูดเสริมออกมาใช่แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราคงทำได้แค่รอเธอกลับมาเท่านั้นนี่พวกนายบ้าหรือไงพวกนายอยู่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้ได้ยังไงกันเลยเนี่ยและดูเหมือนว่าทางด้านเซลนะครับเขาก็จะรู้ดีเหมือนกันแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ซุนบลาจะต้องกลับมาและแน่นอนเลยครับว่าการกลับมาของซุนบลาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันในการที่จะต่อสู้เพราะดูเหมือนว่าซุนบลานะครับจะไม่มีกังวลแล้วในการปกป้องบาบิดี้เพราะว่าได้นำตัวของบาบิดี้ได้ไปซ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านบูนะครับที่เพิ่งมานะครับเลยทำการถามเซลจูเนียร์อ้าวไอ้หนูและคนไหนล่ะที่จะให้เราสู้นายไม่เห็นหรือไงตอนนี้บลาเนี่ยนำท่านบาบิดี้เนี่ยไปซ่อนตัวไว้อยู่เดี๋ยวเธอก็กลับมาต่อสู้กับนายอีกครั้งหนึ่งแหละบู เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ในอวกาศดูเหมือนว่าซุนบลานะครับจะนำตัวบาบิดี้ไปซ่อนไว้ที่อวกาศซะแล้วนี่ท่านบาบิดี้มีแค่ข้าเท่านั้นที่รู้ตำแหน่งของท่านรอข้าสักแป๊บหนึ่งละกันให้ข้าไปจัดการเจ้าพวกนั้นก่อนและข้าจะกลับมาช่วยเหลือท่านเองอ้อแต่ลืมบอกไปนิดนึงท่านมีเวลาแค่10 นาทีเท่านั้นในการมีอากาศหายใจอยู่ในนี้ท่านก็รักษาตัวหน่อยละกันเนาะทางด้านบาบิดี้นะครับเมื่อได้ยินอย่างนั้นนะครับถึงกับตกใจและทำการเรียกบาในทันทีเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิบลาอย่าทิ้งข้าไว้ตรงนี้แต่ดูเหมือนว่าบลานะครับจะไม่สนใจและไม่ฟังคำพูดนะครับของบาบิดี้เลยเธอทำการใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตากลับไปที่สนามการแข่งขันอีกหนึ่งครั้ง ทุกคนต่างตกใจเมื่อเห็นซุนบลานะครับกลับมาที่สนามอีกครั้งนะครับด้วยระยะเวลาอันรวดเร็วขนาดนี้ทางด้านโกฮังเขาไม่รอช้าเขารีบเปิดฉากการต่อสู้ด้วยการต่อยขวานะครับเข้าไปที่ด้านหลังของบลาแต่ดูเหมือนว่านะครับบลาจะสามารถหลบได้ทันเวลาพอดีเอานี่ไปกินหน่อยละกันบลา แต่ดูเหมือนว่าบลาเธอจะสามารถหลบได้ทันเวลาและเธอตอบโต้ด้วยการต่อยขวาเข้าไปที่หลังของโกฮังอย่างเต็มแรง ทางด้านเซลเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงทำการพุ่งไปนะครับเพื่อหวังโจมตีใส่บลา มันจะไม่มีครั้งที่สองที่ฉันแพ้เธอหรอกบลา ดูเหมือนว่าซุนบลาเธอจะรู้ได้ทันทีแหละครับว่าเซลนะครับมีความเร็วทางด้านการโจมตีที่มันเร็วขึ้นดูเหมือนว่านะฮะเธอนะครับจะรับมือกับเซลได้ยากแล้วล่ะครับทางด้านพิโกโลเขารีบไปช่วยโกฮังในทันทีจากการที่ถูกซุนบราโจมตีนะครับโดยการให้โกฮังกินถั่วเซียนเข้าไปตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างเซลกับบลาอีกหนึ่งครั้งเจ้าเซลนะครับทำการเตะขวาเข้าที่แขนของบลาอย่างเต็มแรง ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับบลานะครับสภาพร่างกายของเธอจะย่ำแย่มากๆเลยและเจ้าเซลนะครับเขาก็จับไตของบลาได้แหละครับโดยตอนนี้เซลนะครับรู้ดีว่าบลาเนี่ยต้องการจะใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาในการที่หนีออกไปนะครับและทันใดนั้นเองเมื่อเจ้าเซลนะครับทำการต่อยที่ตัวของบลานะครับตัวของบลาดันแตกออกมานะครับเป็นเสี่ยง แต่ผลปรากฏว่านะครับสิ่งที่เซลได้ต่อยออกไปนะครับดันไม่ใช่ร่างกายของบลาที่แท้จริงบลานะครับเธอเอี้ยวตัวออกมานะครับให้อยู่ห่างจากเซลและทำการนะครับโจมตีโดยการแทงเข่าเข้าที่ท้องของเซลอย่างเต็มแรง ไอ้อุ้ยเจ้าบ้าเอ้ยพลาดซะได้บลานะครับจะทำการเผด็จศึกใส่เซลแต่ดูเหมือนว่าเซลนะครับได้ถูกช่วยเหลือได้ทันเวลาพอดีเอานี่ไปกินซะเจ้านางบ้า ดูเหมือนว่าบลานะครับเธอเอี้ยวตัวไปด้านหลังและทำการล็อกคอไว้ได้ทันเวลาพอดีฉันน่ะทะลุพลังเลเซอร์ของแกมาได้ดูเหมือนว่าเกราะของแกจะไม่สามารถปกป้องแกได้อีกต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็จัดการส่วนที่หัวเลยละกันบรานะครับทำสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆเธอทำการนะครับหักคอชายหนุ่มผู้นั้นจนชายหนุ่มผู้นั้นนะครับได้ตายคาที่เลยเนท แกฆ่าเขาดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์จะย่ำแย่มากเลยแหละครับพิโกโลรู้ได้ทันทีแหละครับว่าตอนนี้นะครับคงเป็นสิ่งที่มันชั่วร้ายมากๆหากพวกเขานะครับไม่สามารถจัดการซุนบลาได้ทางด้านโกฮังนะครับเมื่อเห็นอย่างนั้นเขาโกรธเดือดดาลขึ้นในทันทีนะครับเมื่อเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเขาเขาระเบิดพลังนะครับเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่2และทำการนะครับปล่อยพลังคลื่นเต่านะครับในการเผด็จศึกเอานี่ไปกินหน่อยละกันบลาพลังคลื่นเต่า สถานฟ้า ซุนบลาใช้ความเร็วของเธอในการหลบพลังคลื่นเต่าในทันที แต่ดูเหมือนว่าโกฮังนะครับเขาจะสามารถควบคุมพลังคลื่นเต่าได้เขาทำการเบี่ยงพลังคลื่นเต่านะครับกลับไปโจมตีบลาอีกหนึ่งครั้งแต่บลานะครับเธอก็ไม่ยอมแพ้นะครับพยายามหนีขึ้นไปขึ้นบนฟ้าไปอีกหนึ่งทีเหมือนกันโกฮังนะครับพยายามงัดพลังคลื่นเต่านะครับกลับไปโจมตีบลาแต่บลานะครับใช้ความเร็วของเธอไปอยู่ด้านหลังของโกฮังเพื่อทำการต่อยนะครับและเธอทำการต่อยเข้าหาโกฮังอย่างเต็มแรงในทันที แต่โกฮังนะครับได้รับการช่วยเหลือจากการใช้บาเรียในการปกป้องซุนโกฮังเอาไว้จึงทำให้พลังคลื่นเต่าของโกฮังนะครับที่ทำการเบี่ยงออกมาสามารถโจมตีเข้าที่หลังของบราได้อย่างเต็มแรง ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับทำการรีบหนีนะครับจากพลังอันรุนแรงนั้นเพราะดูเหมือนว่านะครับพลังนี้มันจะรุนแรงนะครับจนสามารถฆ่าคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เลยและแน่นอนแหละครับว่าการโจมตีครั้งนี้นะครับดูเหมือนว่าอาจจะได้ผลก็เป็นไปได้ตอนนี้นะครับฝุ่นตลบอบอวนนะครับสถานที่ไปหมดเลยจากการโจมตีนะครับของซุนโกฮังตอนนี้เธออยู่ที่ไหนกันน่ะตอนนี้เธอเหรอเธอน่าจะใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเอ๊ะหรือว่านั่นมันสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นเมื่อซุนบรานะครับทำการฆ่าพิโกโลไปเพื่อหวังแย่งชิงถั่วเซียนนะครับของพิโกโลซะโกฮังเขาไม่รอช้าเขารีบพุ่งไปเพื่อหวังทุบเข้าที่หลังนะครับของซุนบราในทันทีแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเสียแล้วเมื่อซุนบรานะครับสามารถกินถั่วเซียนได้และใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาในการหนีออกไปในทันที บ้าชะมัดยากเลยฉันใช้พลังของฉันที่มีทั้งหมดแล้วในการจัดการเธอแต่ฉันไม่สามารถจบการต่อสู้นี้ได้จะเศร้าไปทำไมนักหนาล่ะพี่ชายของฉันเดี๋ยวฉันจะสนองความต้องการของพี่ชายเองแล้วกันนะ ซุนบลานะครับใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปด้านหลังของโกฮังเพื่อหวังเผด็จศึกและเธอที่อยู่ด้านหลังของโกฮังใช้พลังของเธอตัดตัวของโกฮังขาดวิ่นไปเรียกได้ว่านะครับเป็นภาพที่โหดร้ายและทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะฮะตกใจนะครับกับสภาพของโกฮังที่ถูกซุนบลาฆ่าตายไปอย่างอเนจอนาถ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ dragonballM ตอนที่ 39 นะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นตอนจบที่มันเศร้ามากเลยนะที่เราได้เห็นซุนโกฮังนะครับได้ตายลงไปนะครับจากฝีมือของซุนบลาผู้ที่เป็นน้องสาวของเขานะครับเรียกได้ว่านะครับจักรวาล multiverse เนี่ยเริ่มจะ dark นะครับนึกว่าเป็นจักรวาล DC เข้าไปทุกวันแล้วและแน่นอนแหละครับว่าหากใครนะครับดูคลิปนี้แล้วแบบไม่จุใจนะครับสามารถย้อนไปตั้งแต่ตอนที่1นะครับจนถึงตอนปัจจุบันได้เลยผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับในช่วงต้นคลิปและสำหรับใครนะครับอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปดราก้อนบอลเนี่ยไม่มีทิ้งนะครับก็ทำอยู่เสมอแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็จะทำอะไรที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดราก้อนบอลนะครับมันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอล M เอยหรือจะเป็นดราก้อนบอลนิวเอจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีตอนใหม่ๆมาผมจะรีบทำนะครับมาอัปเดตทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนหรืออยากจะรับชมอะไรหรือมีอะไรใหม่ๆนะครับเป็น fanmade แล้วอยากให้ผมทำนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลากดกระดิ่งเนี่ยก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยหากไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ